ครับสวัสดีครับผมเอฟ มิตซูอินดี้นะครับผมหลังจากที่ไม่เจอกันนานนะครับประมาณสามสิบปีทุกคนเฮ้ยไม่ใช่นะฮะประมาณสองปีสืบเนื่องมาจากผมมี อ่ามีงานส่วนตัวที่ต้องทำนะครับก็เลยห่างหายกันไปนานนิดนึงนะแต่ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับวันนี้ผมมีรถมานำเสนอลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ จอดด้านหน้าผมตรงนี้นะครับจะเป็นตัว Athlete นะฮะตัวขับสองนะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าพันบาทนะครับผมแต่ในตัวสีขาวจะราคาหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวนี้จะมีสามสีนะครับมีสีขาวสีดำสีส้มนะครับทุกคนครับ นะวันนี้จะพาทุกท่านมาดูของแต่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะตัวนี้สวยมากครับวันนี้แต่งมาแบบสุดยอดมากเลยทุกคน เรามาเริ่มจากด้านหน้านะฮะตัวกระโปรงหน้านะครับผมเราติดสคุปนะครับผมตัวดำขาวนะครับหรือว่าขาวตัดดำนั่นเองนะเหมือนกันทุกคนครับแล้วก็มาพร้อมสติกเกอร์ไททันสปอร์ตนะครับผมอันนี้สวยมากนะอันนี้เราแต่งมาจากนะฮะ แต่งนอกเหนือมาจากที่เดิมๆมาจากโรงงานนะครับผม นะในส่วนต่อไปทุกคนครับนี่คือไฟครอบนะที่ครอบไฟหน้าทุกคนครับนี่จะมีคำว่าไททันนะฮะโลโก้ไททันสีแดงนะครับผม อันนี้คือสีแดงจะตัดดำกับตัวตรงนี้เลยนะนะ นะครับจุดต่อมาครับผมนี่ที่ครอบนะฮะ ที่ครอบไฟตัดหมอกตรงนี้นะฮะเราก็ติดตั้งให้เพิ่มด้วยนะครับผม ส่วนไอ้ตัวกระจังหน้าสีดำนะครับซึ่งมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ซึ่งมาจากโรงงานเลยนะครับจะมีคำว่ามิตซูบิชินะ นี่ครับผมและส่วนต่อมาครับเป็นสเกิร์ตด้านล่างนะ ที่มาจากตัวโรงงานนะครับสวยๆทุกคนครับ นี่ มาเรามาส่วนด้านข้างกันทุกคนครับส่วนด้านข้างที่เรามองเห็นกันตอนนี้คือจะเป็นนะครับซุ้มล้อนะครับแบบหกนิ้วมีหมุดนะทุกคนนะจะมีสองชิ้นแยกนะครับผมนี่ชิ้นหน้ากับชิ้นนี้ครับผม โอ้โหสวยมากทุกคนครับ มา ส่วนที่ขาดไม่ได้ทุกคนครับก็จะเป็นแม็กนะฮะแม็กที่เราแต่งให้เพิ่มนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกมาจะเป็นนะครับ แม็กขอบสิบแปดลายใบพัดนะครับผมมาพร้อมยางมอนเตอร์นั่นเองฮะนี่ดู เป็นออฟโรดนะฮะผมมากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะถ้าเกิดใครแต่งไททันนะครับไม่มีแม็กนะคือโอ้โห เอาง่ายๆว่าโห ตกยุคทุกคนครับตกยุคนะตอนนี้นะ ตอนนี้วิ่งตามท้องถนนนี่คือแบบแต่งแนวนี้กันนะสำหรับมิตซูบิชิไททันนะครับผม และส่วนสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์คือต้องบอกไว้ก่อนว่า เดิมๆของเขาเนี่ยที่มาจากโรงงานก็มีสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะแต่คือมันไม่หล่อครับผม มันไม่หล่อเท่าตัวนี้เอาง่ายๆคือมันน้อยเกินไปอ่ะไม่ชอบครับไม่ชอบคือจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทุกคนครับนี่เป็นลายโคนนะครับที่เรียกกันเป็นลายโคนนะแล้วก็มีคำว่ามิตซูบิชินะครับผมตรงนี้สีแดงเลย มา แล้วก็หยิบย่อยนะครับคือที่ครอบนะครับกระจกหูช้างอันนี้มีให้อยู่แล้ว นะ และเบ้ามือจับนะครับเบ้ามือจับอันนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มและส่วนมือเปิดนะตรงนี้มือเปิดประตูเนี่ย นะซึ่งมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วครับทุกคนครับอันนี้เราแต่งเพิ่มให้ลูกค้านะก็จะเป็นไอตัวเบ้ามือจับนะ มันไม่ได้ช่วยแค่ ทำให้สวยงามแค่นั้นคือป้องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะฮะรอยเล็บอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับผม และส่วนด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็น คิ้วกันสาดทุกคนครับ คิ้วกันสาดอย่างนี้เลยนะแล้วก็จะมีราวหลังคานะครับที่เราประดับยนต์มาให้ลูกค้านะครับผม เพิ่มเติมความสวยงามนะครับมาให้แก่แก่รถคุณลูกค้านะครับผม นี่ครับผม มามากันถึงมาด้านข้างครับก็จะมีนะครับฝาปิดถังน้ำมันอันนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเช่นกันนะครับ นี่แล้วก็ ตัว roll bar นะฮะอันนี้มาจากโรงงานแท้เลยนะครับทุกคนครับ กระเถิบมาด้านหลังทุกคนครับผม ด้านหลังก็จะมีนะครับที่ครอบไฟท้ายให้ลูกค้านะครับ นี่เราแบบมีแบ่งแบ่งช่องให้ลูกค้าด้วยนะนะครับไฟเบรกไฟถอยนะครับไฟเลี้ยวนะก็ฝาปิดประตูท้ายนะครับเราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะครับมันจะช่วยให้ ตัดกันนะครับปกติแล้วจะเป็นสี สีโครเมียมนะทุกคนนะมีหนึ่งชิ้นที่เราจะนำเสนออีกหนึ่งอย่างนะ ก็จะเป็นนะครับที่ผ่อนแรงนะครับการเปิดกระบะท้ายทุกคนครับนี่ผมจะให้ทุกคนดูนะ นี่ครับเวลาเราเปิดมาทุกคนครับนี่ โอ้โหนี่ฮะ คือ safety ได้ด้วยนะเวลาเราเปิดเนี่ยเวลาเราถือของข้างหนึ่งนะเราใช้แค่มือเดียวเปิดลงมานะครับผมนี่มันจะผ่อนแรงให้เรานะครับจะเป็นตัวนี้ทุกคนครับ นี่จะเป็นกระบอกสูบนี้เลยทุกคนอันนี้เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มนะครับผม นี่กระบะ liner คือมีมาให้อยู่แล้วทุกคนครับ อ่า มา ในส่วนนะครับในตัวรถนะกันนะวันนี้ในตัวรถนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมนี่คืออะไรครับทุกคนครับ ก็จะมีเบาะนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับดำคาดส้มนะครับทุกคนครับ และมาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าปรับระดับได้แปดทิศทางทุกคนครับอันนี้เลยคือนำเสนอมาทุกคนครับ มาพร้อมด้วยนะครับแบบ push start นะครับผมเป็นกุญแจ เค โอ เอส นะครับผม และก็มาพร้อม cruise control นะฮะล็อกความเร็วทุกคนครับ นี่ล็อกความเร็วอ่า <laughs> ไม่ใช่อ่าโอเคครับนี่ภายในก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็หลักๆนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับตกแต่งภายนอกแล้วกันอ่าหลักๆเลยเนาะ นี่ครับทุกคนครับก็จะประมาณนี้ นะถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาคุยกันดูครับทุกคนครับ นี่ และเรามีบริการนะครับส่งทั่วประเทศนะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศนะครับเพียงแค่โทรปรึกษากันก่อนเนาะ นี่ครับผมโทรปรึกษานะครับโอเคตกลงราคากันได้นะครับมีของแถมนู่นนี่นั่นนะ อ่าให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นนะครับผ่านปุ๊บแต่งรถให้ไปส่งทันทีครับผม นี่โอเคครับผมยังไงก็ฝากช่องไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวจะมี อ่าคันต่อไปมีคันหน้ามีคันไหนที่แต่งหล่อๆอีกนะผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับผม